การที่เราไปต่างสถานที่อย่างที่เรารู้กันดีว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นักกับเรื่องผีๆอย่าว่าแต่ต่างสถานที่เลยบางเคสแค่หน้าบ้านตัวเองก็โดนแล้วถามว่าทำไมเราถึงโดนตามคำตอบเคสที่หนึ่งมาขอส่วนบุญคำตอบยอดฮิตเคสที่สองเกิดถูกชะตาถูกสเปคเลยตามมา เคสที่สามให้ช่วยเพราะถ้าผีรู้ว่าใครที่มองเห็นเขาก็จะตามมากันเป็นพรวนยกตัวอย่างว่าผีก็เหมือนขอทานที่นั่งขอโดยที่ไม่มีใครสนใจเพราะคนธรรมดาธรรมดาจะมองไม่เห็นแต่ถ้าวันหนึ่งคุณไม่ธรรมดาดันมองเห็นผีและมองจ้องไปที่เขาอาจจะด้วยความสงสัยผีก็จะรู้ทันทีว่าคุณน่ะเห็นเขาช่วยเขาได้ก็เลยตาม เคสที่สี่อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาพอเราผ่านไปแถวๆที่เขาอยู่เขาจำเราได้ก็เลยเกาะติดมา เคสที่ห้า ปากเราเองระวังการเรียกใครกลับบ้านหรือไปไหนควรเอ่ยชื่อเล่นเช่นพ่อแม่ขึ้นรถเร็วพนักงานของบริษัททุกคนขึ้นรถคณะผ้าป่าผู้ร่วมทำบุญเชิญขึ้นรถค่ะอย่าบอกว่าเร็วๆโว้ยขึ้นรถขึ้นรถเฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถเพราะมันอาจจะตามคุณไปทัวร์ด้วย ผีหรือเทวดาที่ไม่เกี่ยวข้องกับกายสังขารนี้ของเราจะทำอะไรเราไม่ได้ถ้าเราไม่อนุญาต ถามว่าทำไมบางเคสผีถึงตามเข้าบ้านได้สบายๆคำตอบ หนึ่ง เจ้ากรรมนายเวร เป็นผีที่เข้าออกบ้านได้สบาย หรือแม้แต่คุณไปอยู่ในโบสถ์เลยก็ตาม เพราะเราต้องมาชดใช้เขา มันเป็นเวรกรรมของเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะไม่ยุ่ง ถ้าเขาและเราอโหสิกรรมให้กัน ก็จะไม่ต้องมาทำร้ายกันอีก เขาทำเรา เราก็ไปทำเขาคืนอย่างนี้เรื่อยไป ทุกภพชาติ จนถึงขั้นเอาชีวิตกันอย่างนี้เรื่อยไป สอง ผีตนนั้นได้สิงร่างเราเข้ามาแล้ว ท่านเจ้าที่จะไม่สามารถไล่ได้ ถ้าเราไปทักหรือพูดอนุญาตอะไรแปลกๆไป ควรจุดธูปบูชาเคารพเจ้าที่ทุกวัน ไหว้ท่านก่อนออกและก่อนเข้าบ้าน เพื่อสร้างบารมีให้ท่านแข็งแกร่ง คุ้มครองเราดียิ่งขึ้น อีกอย่างหนึ่งคือกล่าวบอกท่านไว้เลยว่า ถ้ามีภูตผีตนใดที่ไม่ใช่ญาติหรือเกี่ยวข้องกันมาแต่ชาติใด ท่านเจ้าที่อย่าได้ให้เขาเข้ามาเป็นอันขาด สาม บางคนอยากให้คนที่ล่วงลับไปแล้ว ญาติที่เรารักมาอยู่ด้วย คือการเลี้ยงผี อันนี้ไม่แนะนำ เพราะการที่เราเอาท่านมาเลี้ยงดู มันจะเป็นการให้ท่านมาสู่พลังชีวิต และพลังบุญจากลูกหลานท่านเองก็ไม่ได้ตั้งใจหรืออยากทำร้ายลูกหลาน แต่มันเป็นกฎของชีวิตที่ต้องเป็น ทางที่ดีควรให้ท่านอยู่ตามบุญกรรมของท่าน เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านได้มีบุญมากๆ จะได้อยู่ในภพที่ดี อันนี้คือวิธีที่ถูกต้อง สี่ บางคนรู้ว่าอยู่กับผีเลยเลี้ยงผีไว้ซื้อข้าวน้ำมาเลี้ยงทุกวัน อันนี้ผิด เพราะผลเสียจะเหมือนกับข้อที่สาม สิ่งที่เราควรทำก็เหมือนกับข้อที่สามหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านกล่าวว่า สัมภเวสีคือคนที่ตายก่อนอายุขัย เรียกว่ามีกรรมที่เรียกกันว่าอุปฆาตกรรมมริดรอน ตัดรอนเสีย ตั้งแต่ยังไม่หมดอายุขัย ท่านพวกนี้เวลาตาย ทางนรกไม่ต้องการ ทางสวรรค์ไม่ต้องการ บุญที่ทำไว้ยังไม่ให้ผล หรือว่าบาปที่เขาทำยังไม่ให้ผล ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเรียกไปสอบสวน และจัดการลงโทษ มีสภาพเหมือนกับคนออกจากบ้านนี้ แล้วไปเข้าบ้านนู้นไม่ได้จะกลับมาเข้าบ้านนี้ก็ไม่ได้ เดินไปเดินมาอยู่ด้วยความลำบาก อยากจะหากินอะไรก็หากินไม่ได้ ผีประเภทนี้เรียกว่าสัมภเวสี แปลว่าพวกแสวงหาที่เกิด วิธีช่วยคนตายก่อนอายุขัยหรือพวกสัมภเวสีถ้าญาติของเราตายตายด้วยอำนาจของสัมภเวสีคือไม่สิ้นอายุฟ้าผ่าตายสุนัขกัดตายมดกัดตายยุงกัดตายคลอดบุตรตายถูกฆ่าตายถูกยิงตายรถชนตายแต่ก็ไม่แน่นักนะบรรดาพวกนี้ถึงอายุขัยก็มีแต่เผื่อเหนียวไว้ก่อน สมมุติว่าเขาเป็นสัมภเวสีพอตายไปแล้วไม่ต้องทำบุญมากทำบุญให้ได้บุญชัดๆหาอาหารชนิดที่ไม่มีบาปเอาพระไตรมาหนึ่งไตรเอาพระพุทธรูปมาหนึ่งองค์นิมนต์พระมารับสังฆทานที่บ้านทำเงียบๆอย่าให้มีเหล้ายาปลาปิ้งอย่าทุบแม้แต่ไข่สักหนึ่งฟองเมื่อทำบุญเสร็จอุทิศส่วนกุศลให้เฉพาะคนที่ตายไม่ให้ใครทั้งหมด ทำอย่างนี้ล่ะท่านพวกนี้จะมีความสุขได้รับผลบุญทันทีมีความผ่องใส มีความอิ่มเอิบเมื่อเข้าถึงอายุขัยเมื่อใดก็เป็นอันว่าพวกนี้จะไปถึงด้านของสวรรค์ก่อน ดังนั้นบุคคลทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสัตว์ในนรกก็ตามจะเป็นเปรตเป็นมนุษย์เป็นเทวดาก็ตามถ้ายังมีกิเลสยังต้องมีการเกิดใหม่อยู่ก็เรียกว่าสัมภเวสีทั้งหมดคงเคยได้ยินว่ามีบุคคลบางคนใช้คำต่อว่าติเตียนหรือด่าผู้อื่นด้วยคำว่าขอให้แกจงอย่าได้ผุดได้เกิดเลยซึ่งคำด่านี้พระพุทธเจ้าก็ทรงเคยถูกคนนอกศาสนาด่ามาแล้ว พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าถูกต้องแล้วเพราะพระองค์ไม่มีการเกิดในภพใหม่อีกต่อไปแล้วเพราะกำจัดกิเลสที่จะเป็นเหตุให้เกิดได้แล้วคำว่าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแท้จริงเป็นคำเรียกท่านผู้เป็นพระอรหันต์เพราะท่านไม่มีการไปเกิดใหม่ที่ไหนอีกแล้วหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว